สวัสดีค่ะทุกท่าน สวัสดีปีใหม่ไทยแล้วก็สวัสดีวันครอบครัวด้วยนะคะ ช่วงนี้บ้านเรา อยู่ในช่วงของการทำหลังคาหลังบ้านแล้วก็ ต้องซ่อมแซมกรงนะคะ ก็ปกติยุ่งอยู่แล้วก็เลยยุ่งมากขึ้นไปอีกค่ะ เพราะกรงที่ทำไว้นี่ก็ตั้งแต่ที่ย้ายมาอยู่นี่ก็ประมาณ4 เดือนแล้วนะคะ เราก็ ทำแบบตามงบประมาณตามอัตภาพของเรานะคะ เมื่อกรงของเราเนี่ยเริ่มทรุดโทรมแล้วเราก็ ซ่อมแซมค่ะ ก่อนไปคุยเรื่องอื่นๆนะคะมายก็ขอ อวยพรให้ทุกท่านนะคะจงมีแต่ความสุขความเจริญ ทั้งด้านหน้าที่การงานด้าน เจริญด้านทรัพย์นะคะ แล้วขอให้มีความสุขกายสบายใจทุกๆท่านเลย ดีใจกับหลายๆท่านนะคะที่ทำงานอยู่ต่างจังหวัดไม่ได้ทำงานใกล้บ้านแล้วก็มีโอกาสได้เดินทางกลับบ้านนะคะ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยการที่ได้กลับบ้านไปหาครอบครัว มีครอบครัวมีความสุข แล้วก็บรรยากาศที่ อบอวลไปด้วยความสุขแห่งการ ได้พบปะสังสรรค์ระหว่างพ่อแม่พี่น้องนี่ก็เป็นบรรยากาศที่แบบ เยี่ยมมากๆเลยนะคะ นานมากแล้วที่ก็ไม่ได้มีโอกาสสัมผัสบรรยากาศแบบนั้นค่ะอยู่ที่กระบี่นี้มายก็ไม่ได้มีญาติพี่น้องที่ไหนก็ยังมีเพื่อนนะคะก็ไปปาร์ตี้สังสรรค์กับเพื่อนๆ คงต้องใช้เวลาอีกนานนะคะกว่าที่จะมีโอกาสได้กลับไปบ้านเกิดค่ะ ก็อย่างที่เห็นด้วยภาระหน้าที่อะไรหลายๆอย่างนะคะก็ไม่สามารถที่จะไปเที่ยวไหนไกลได้ค่ะก็จะเที่ยวใกล้ๆบ้านนะคะ ตั้ง สำหรับหลังคาเนี่ยค่ะก็คือทำเรียบร้อยแล้วค่ะเหลือเพียงแค่ กรงนะคะการกั้นกรง ก็คือ จะกั้นตะข่ายโดยรอบเลยนะคะเพื่อที่จะไม่ให้น้องได้ออกไปได้นะคะแล้วก็จะมีบริเวณที่กว้างพอสมควรเลย วันนั้นวันที่ 12 เมษายนก็ไปรับส้มทองกลับมาบ้านนะคะ แล้วให้ส้มทองอยู่กรงหลังบ้านนี่ก็จะมีอากาศถ่ายเท ตอนนี้ ส้มทองก็ รออยู่นะคะว่าสภาพร่างกายเขาพร้อมที่จะตรวจเลือดเพื่อที่จะตัดขาข้างนี้นะคะ คืออันนี้ส้มทองรำคาญ ผ้าพันแผลคือมันใส่นานก็อบนะคะก็ ถ้าเลือดไม่ไหลแล้วก็ได้ค่ะก็จะเห็นส่วนกระดูกอยู่นะคะ ถ้าตัดขาแล้วเนี่ย มันก็จะมีส่วนของเนื้อได้หุ้มกระดูก แผลก็จะหายไวนะคะ อันนี้ยังเป็นส่วนของข้อต่อที่ตัดออกไป ซึ่งเป็นส่วนที่ไม่มีความรู้สึกหรือ ไม่เจ็บอะไรแล้วนะคะ ส่วนที่ตัดออกไป สบายค่ะ ได้กลับมาบ้าน หลังคากระเบื้องใหม่นี้ก็ช่วยทำให้ไม่ร้อนมากจนเกินไปนะคะ
ตั้งแต่แม่ก็ป้อนยานะ ไปกินยาไปล้างแผลปะ ลูกปะเร็ว มา เร็วโอ้หายเป็นไข้หัดแล้ว ยังมีไข้หวัดอีก มาลูกเดินมาเร็วมา ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังและคอยให้กำลังใจกันตลอดนะคะ แล้วก็ขอบคุณ หลายๆท่านช่วยเอื้อเฟื้อเรื่องของ ทำหลังคาแล้วก็ ซ่อมกรงแมวนะคะ ไว้เดี๋ยวเราค่อยกลับมาเจอกันใหม่ ไม่ขออนุญาตไปป้อนยาเด็กน้อยแล้วก็ ล้างแผลที่หลังด้วยนะคะ ไป <laughs> บ๊ายบายไปแล้วขอบคุณสวัสดีค่ะ แผลที่หลังของมีนานี่ก็คือเกิดจากการโดนเข็มฉีดยาเยอะนะคะ เนื่องจากว่าเขาป่วยตลอดแล้วก็ กินยาไม่หาย พอหลังจากนั้นก็ มี อาการอักเสบนะคะ แล้วก็เกิดหนอง ตอนนี้หนองก็ออกหมดแล้วค่ะ เหลือแค่ล้างแผลแล้วก็รักษาแผลให้หาย ล้างแผลเสร็จแล้ว แล้วก็ ใส่ยาเรียบร้อยค่ะ แล้วก็เปลี่ยนเสื้อให้เรียบร้อยแล้ว ขอบคุณสำหรับเสื้อสวยๆนะคะ จากผู้ใหญ่ที่ไม่ประสงค์ออกนามส่งมาให้ตั้งแต่นู่นเลยค่ะ หน้าหนาวปีที่แล้ว มีนาได้ใส่พอดีเลย จำเป็นต้องใส่เพราะเขาจะได้ไม่เลียแผลค่ะ มีนาโอเค มีนา